กันชาวสวรรค์เลย
ครับ
คนรักกันแบบคนชาวสวรรค์ เออ
ครับ
เออ
ขออ่านไว้หน่อยนะลุงนะ
เออ
อ่าลุงพูดได้เลยครับ
คนรักกันแบบคนชาวสวรรค์
อืม
เยี่ยมกันอะไรกันเนี่ย
ครับ
ให้สินน้ำใจกัน
อืม
นะ
อืม
พอคนเราก็อายุอายุมากเราก็เรียกกลับแล้ว
อืม
นะ
ครับ
มากนะเขาก็เรียกกลับแล้ว
อืม <chuckles> จะอยู่กี่วันก็ไม่รู้นะคุณลุงเนาะ
เออ
อืม
อายุน้อยก็หาการทำงานละหมาดไปก่อนอะไรไปก่อน
อืม
น้อยนะเพราะมากเขาก็เรียกแล้ว
ครับ อืม
เขาเรียกกลับจะกลับช้าไกลเร็วกับ
อืม แล้วแต่อัลเลอฮ์
งานการของเขา
อืม
เออไม่ใช่งานการของเรา
อืม
เออ เออ
<chuckles>
เออทุรีทุรีอย่าตันวินลา ทุเราเรามันมีเลย
อืม
มันมีแล้วนะ
อืม
ที่จะหวยที่จะเดินที่จะไปไหนนี่งานการของเขาของเขาทั้งหมด
เป็นเนียมัตเนียมัตของพระองค์อัลเลอฮ์เนาะเป็นเนียมัตของพระองค์
เออ เออ
อืม
เออ เราจะนั่งเราจะยืนเนี่ยไม่ใช่งานการของเราหรอก
อืม
งานการของเขา
อืม <chuckles>
เออ เพราะสุรีตันสุรีทุเรามันมี
เค เคไอ้นั่นแล้วเหรอเคไอ้
อืมครับ
ทุเราไม่มีเลย
น้ำอะไรกาแฟอะ
ที่จะหวยที่กระดิกนี่
อืม
ไอ้นั่นน่ะมัน
งานการของ
อืม
เป็นน้ำกาแฟกิน
เขาเลย
ครับ
เอ
แล้วมันก็จะอิ่มท้อง
<chuckles>
กาแฟกาแฟ
อ
อืมอืม
สวรรค์คือคนรักกัน
อืม
เยี่ยมกันเนี่ย
สวรรค์คือคนรักกัน
เออสวรรค์ สวรรค์คนรักกันแต่รับแต่ทะเลาะกันรักกันเนี่ย
อืม รักกันทะเลาะกัน เมตตากันเนาะ
เออ เออในหนังสือเนี่ยเขามีเปิดไว้ให้
อืม
เขาคิดมาให้ ว่าสวรรค์เนี่ยอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
มันก็แนวคนสวรรค์ก็อยู่ที่คนรักกันนะดิ
อืม <chuckles>
เออ รักกันพอตายหมดหมดลมก็หมดหมดตาแล้วเมตตากลับรอแล้ว
อืม อื ม ๆ ๆ
เออ
เพราะว่าไอ้ ไอ้ลมสุดท้ายที่เรายังมีหัวใจรักกัน มันก็จะไป ไปรักเมตตาก็กลับไปหาพระองค์อัลเลาะห์อะเนาะ
เออใช่เลยเออ
อืม แต่ถ้าเกิดก็เกลียดกัน ไอ้ลมสุดท้ายก่อนตายอะ
เออ
ก่อนที่ไอ้มาลิกัตจะมาดึงออกจากร่างลมสุดท้ายนั้นน่ะ
เออ
ถ้ายังมีความเกลียดในหัวใจก็ไปเกลียดกันก็พวกชาวนรกที่ไปเกลียดกันน่ะ <laughs> ไปอยู่ด้วยกัน
เออ
อืม
หันเจ้าหันใจเข้าอย่าออกอย่าลืมกันล้อแล้วกัน
ครับ อืม
อย่าลืมกันล้อหันใจเข้ากับล้อออกกับล้อ
อืม ครับ
เอออิบาดามันมีรูปแบบ
อืม
เพราะอิบาดามันมีรูปแบบถ้าก้มเงยนี่มีรูปแบบ
ครับ
มีรูปแบบไอ้นี่มันมีรูปแบบ
อืม อืม
จะนั่งก็มีจะนอนก็มี
อืม
เออเข้าออกเข้าออกกับเรา
อืม
พี่แต่ว่าถ้าว่าจะให้หนูโทรกลับไปอ่ะหนูจะเอาเบอร์ดีแท็กโทรกลับไปนะ
เออ
ได้เบอร์อะไรก็ได้ ผมรับหมดแหละครับ
เพราะว่าเบอร์นี้หนูไม่โทรกลับไง
เออ
อืม
เบอร์ดีแท็ก
ถ้าไปเยี่ยมคนนะตรงนี้ไม่มีกลิ่นเมฆนะ
อืม
ไม่อยู่แล้ว
อืม
ได้ เยี่ยมคนเจ็บไข้อ่ะ
อ๋อ ตรงนี้มันมีกลีบเมฆใช่ไหม
มีกินเลยมีกินมีเปล่ามี
มีเยอะเลย
นั่นแหละ
นั่นยังอยู่ได้หลังหลายปีเลยอ่ะเป็นสิบปีแล้วมั้งคน
เออ เออมีนะถ้าเราไปเยี่ยมคนไปดูเนี่ยนะแต่เราอย่าพูดห้ามพูดนะ
แชร์มี เดี๋ยวผม อ๋อโอเค แล้วแต่การงานของอัลลอฮ์
อย่าพูดอย่าพูด
อืมอ่านการงานของอัลลอฮ์
เดี๋ยวเขาเสียใจ
อืม
ไม่มีแล้วไม่อยู่แล้วไม่กลับแล้วไม่มาแล้วไปแล้ว
อืม อืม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  อืม
กีบกีบเมฆเรียกกีบเมฆ
กลีบเมฆอืม ก็คือ
มันตึงมันตึง
อ๋อ มันตึง
มันตึงเป็นไง
อ๋อ เลือดลมมันเลือดลมมันไม่นั่นเลยกล้ามไอ้ไอ้ลมมันตึงหมดแล้ว
เออมันตึง
มันตึง ไม่ไม่มันไม่มันไม่ธรรมชาติแล้ว
เออ แล้วจมูกนี่ก็ลด
อืม
จมูกนี่ก็ลดลง
อืม
หัวกินก็ตก
อืม
ธรรมดาอยู่อย่างนี้ไหม
อืม
นี่อยู่เราอยู่อย่างนี้
ปลายจมูกใช่ไหมคุณลุง
เออมันมันตกเรามองดูแล้วมันตก
อืม ครับครับ
ไปจีนก็ตก
อ๋อ ปลาจีนก็ตกด้วย
ตกด้วย
อืม
เออตะกี้แม่งนี่ก็ไม่มีแล้วตึงแล้ว
อื ม ครับ
เออ
อืม
นี่ข้อสังเกต
ครับ
เขาไม่ให้พูด
ครับ
อย่าพูด ได้ เออ ได้เจ้าได้ออกนี่เรามีอัลลอฮ์ทั้งวันเลย
ไม่ต้องกลัว
เออ
ลมหายใจสุดท้ายที่เรานึกถึงอัลเลาะห์ก็ ก็ไปหาอัลเลาะห์นั่นแหละ
เออ เออ
อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนั่นแหละแล้วกลับไปหาอัลเลาะห์
อินอิน อินนาดินลามา
อืม
มา
อืม
มา รอยอูนกับ
อ๋อ
เออ
อืม มากับอัลเลาะห์กลับไปหาอัลเลาะห์
เออ
จบอืม
ใช่ อินนาดินลามา
อืม
รอยอูนกับ
อืม
มา
กลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์ก็พูดก็มีความหมายเนาะ ก็คือความเมตตาไง ความรักไง
เออ
ถ้าหัวใจเรามีความรักความเมตตารวมสุดท้ายอะเราก็กลับไปสิ่งนั้น
เออ ถ้ามองจมูกเห็นนี่ยังไม่เป็นไรนะ
อืม
มองมองธงอ่ะมองธงอ่ะ
อืมตรง
ไม่เป็นไรหรอก
อืม ครับ
แต่มองธงไม่เห็นนะไม่ดีละ
อืม อืม
ธงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ <chuckles> ดีดีดี
ธงธงมองธงให้เห็น
ดีใจจังได้มาเจอแชร์
ถ้ารูปตัวดังแซกๆมันยังไม่เป็นไรนะ
หืม
รูปตัวนี่ดังแซกๆๆไม่
อ๋อ ยังโอเคอยู่เนาะ
เออมันไม่ได้
อืม เสียงดังมากเลยเมื่อกี้ แสดงว่ายังโอเคอยู่ <chuckles>
เออ เรายังแซกๆไม่เป็นไรนะ
อืมอืม
ยังไม่เป็นไร
อืม
เออถ้ากลืนน้ำลายเขาเรียกเรายังขานอยู่นะกลืนน้ำลายดังเอื้อกมันได้ยินมันจะหูอ่ะอ่ะกลืนนี่
ได้ยิน
นี่เปล่า
อืม
เรายังอยู่เขาเรียกเรา
อืม
เรียกชื่อเราเราเราเรียกเออ
อืม อ
เอือถ้ากลืนไปลงคอเงียบไปไม่หายนะ
ม อืม
หายเลยนะ
อืม
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีกระแทกใจในฝาในใจตาตาในไฟนี่กระแทกมีเขียวเขียวเส้นแดงๆไหม
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออกระแทกเส้นแดงๆมีไหม
มี
มีมา
มี
เออมี
ไฟยังอยู่
ยังอยู่ถ้าไม่มีแล้วไม่อยู่แล้ว
อืม อื ม
นะ
ลุงแกรู้เยอะมาก อืม
ไม่ดีแล้วไม่ดีไม่ดีแล้ว
อื ม ๆ ๆ
คือน้ำลายเขาเรียกแล้วไม่ขายแล้ว
อืม
เรียกชื่อเงียบแล้ว
ไม่ได้ยินแล้วเงียบ
เออไม่ดีแล้ว
อืม <chuckles>
เราก็
อัลลอฮุอักบัร อืม เนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมลุง ทำไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ลุงทำยังไงอะ ลองทำดูซิ อ๋อ
ตัวสับดูสับดู
จับดูอืมอืมอืม
สับดูอ่ะ ในกุรอานเนี่ยสับดูอ่ะตัวอัล
อืม
ลอฮ์
อืม
ในอัลลอฮ์นี่อลิฟใช่ไหมอัล
อืม อืมอืม
ลอฮ์
อืม <chuckles>
อัลลอฮ์
อืม นั่นเหรอ อืม ให้เรา
ลา ลาคือว่าลาลาไม่มี
อืม
ลาห้าเจ้า
อืม ครับ
นะไม่มีไม่แต่อัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์
อืม อืม
ลาลาแปลว่าไม่มี
ลามแปลว่าไม่มีเนาะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีอัลลอฮ์
อืม
ไม่มีนอกอื่นจากอัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์อีก
อ๋อ
เออตีกลับมาอีก
อืมไม่มีสิ่งอื่น
เอ อ แต่ว่าอัลลอฮ์ไม่มีไม่ได้เออ
มีอัลเลาะห์องค์เดียวอืม
ว่าอัลลอฮ์ไม่มีไม่ได้
สิ่งอื่นไม่มี
ไม่เออ
แต่อัลเลาะห์มีองค์เดียว
เออ
มีอัลเลาะห์สิ่งเดียวอืม
ลาคือไม่มีไม่มีอื่นนอกจากอัลลอฮ์
อืม อันนี้ก็
แล้วก็เว้นอะไรเว้นแต่อัลลอฮ์อีก
อืม
เออ
ไอ้นี้สักพักมันก็ไม่มีเนาะ แต่อัลเลาะห์ยังมีอยู่เออ <chuckles> เราก็เหมือนกันเนี่ยสักพักก็ไม่มี
เออ เออ
แต่อัลเลาะห์ยังอยู่
เออ
ทุกอย่างในสรรพสิ่งในโลก
หงอย
ในจักรวาล
หงอยได้หงอยได้เดินได้กระดิกในงานการอัลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์ที่นี่นะ
อืม ครับ อือฮึ
แต่ว่าเราเดินเองตัวเองเดินได้เหรออัลลอฮ์ไม่ให้เดิน
อืมอืม <chuckles>
อัลลอฮ์เดินมาเลยเออ
กินอิ่มก็เดินไม่ได้ ถ้าอัลเลาะห์ให้เป็นอัมพาตเนาะ อืม <chuckles>
เออ เออ
อืม
ได้เข้าอย่าลืมออกกับอัลลอฮ์แล้วกัน
ครับผม
เราได้บุญมาก
ครับ
ไม่ได้ไม่รู้แบบ
อืม ครับ
นะ
อืม อืม ครับ อืม ๆ
หูกับอานะอัลลอฮ์นะ
อืม
เข้าอัลลอฮ์ออกหูนะ
อืม
อัลลอฮ์หูอัลลอฮ์
อืม อืม
หูอัลลอฮ์อาอัลลอฮ์ซัตอัลลอฮ์สิฟัตอัลลอฮ์
อืม
เออ ได้เข้าอย่าลืมออกอัลลอฮ์แล้วกันนะได้บุญทั้งวันเลยเราจะนั่งกับคุย
อืม อื ม
นะอย่าลืมนะ
ลองฝึกดู เราไม่สบายใจเลยลองฝึกดูสิ่งนี้อัลเลาะห์จะชอบ
อัลลอฮ์ เนี่ย เออติดมันติดนะทำไปทำมันติดเลย
อืม
นอนก็มีนั่งก็มี
อืม อยู่กับอัลเลาะห์ตลอดเวลา
เออปิดปากมาต้องเปิดปากก็ได้
ทำอะไรก็สบายทุกอย่างแม้กระทั่งเอามือไปจุ่มในน้ำมันที่คุณลุงบอกว่าแชร์บอกว่ายังไม่เป็นอะไรเลย
เออ เออ
พลังมหาศาลมาก แค่สิ่งเนี้ย
เออวิชาพริกก็ไม่มีหรอกวิชาพริกตรงในคลองนะไม่มีหรอก
อืม อืมไม่มีเลย อืมอืม
ไม่มีหรอก
อืม แล้วก็
เออ
อะไรที่มันยากๆอะไรมันจะง่ายหมด อะไรที่มันไม่มีก็จะมี
เออ
อะไรที่มันไม่ดีก็จะเปลี่ยนเป็นดีหมดเลย ด้วย ด้วยพลังของอัลเลาะห์เนาะ
เออ
ลุง คุณลุงเนาะ
เออ ที่เราจะพูดอะไรแม่ที่เราจะพูดอะไรมาจากข้างใน
อืม
มาจากข้างใน
อืม
มาจากข้างใน
อื ถ้าใจเรามีอัลเลาะห์มันก็ดีหมดทุกอย่าง
เออ เออ
พูดก็ด
มาจากข้างีใน
ทำก็ดี
เออ
ยิ้มก็ด
ข้างในมันรับข้างนอกข้างนอกมันรับข้างใน
ี อืมเข้าใจ
อืมนะ
อืม
ข้างในจะพูดไม่ได้ข้างนอกก็ไม่รับ
ไม่ได้
เออมาจากข้างใน
ข้างในไม่ดีพูดข้างนอกก็ออกมาไม่ดีเนาะ
ข้างใน
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เออ สี่พันยี่สิบ
อืมอืม
สี่พันยี่สิบอ่ะ
ครับ
มือสิบ
อืม อืม
เท้าสิบ
อืมยี่สิบ
แบบ หน้ากระเบา
อืม
หน้าเราเนี่ยเบาหน้าก็เบา
อืม
เราขอตายอะไรขอตายมุมิน
อืม
เราได้กลับมาร้อนนะเราขอตายมุมิน
อืม ตายตายในรูปแบบของมุมิน
เรา เออ
อืมมุมินก่อนแล้วก็ค่อยๆตายอืม
มุมุมิน แล้วก็ ขอตายกายชิดกับนบี
อืม
กายชิดกับนบี ถ้าจะตายขอในทางของอัลลอฮ์
อ๋อตายแบบทางท่านนบีที่ไปหนทางของอัลลอฮ์อืมอืมเข้าใจ
เออ เออ มุมิน มุมินอัลลอฮ์แหละ
อืมอัลลอฮ์แล้วมุมินก็คือทางของอัลลอฮ์แล้ว
เขาอะไรมุมินแต่มุมินมุมินทางของอัลลอฮ์คนมุมิน
ครับคนมุมินอืมครับอืม
คนของอัลลอฮ์ ได้อิสลามได้ อะไรอิสลามได้ อันนี้ไม่ ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ขอไม่ถูกหลัก
อืมครับ
ขอไม่ได้ขอไม่ถูกหลัก
อืม
ได้อิสลาม ได้อะไรนี่ได้
อืม อ่าต้องตายแบบมุมินถึงจะถูกต้องอืม
ได้คนแขก เออ เออขออัลลอฮ์ได้มุมิน
อืม เออตายแบบมุมิน
เออนะ
ตายแบบอิสลามบางคนอิสลามกินหมูก็ยังมีกินเหล้าก็ยังมี
อิสลามกิน อิสลามกินหมูกินแม่น
<laughs> กินทุกอย่างกินจากไม่เอา
เออไม่เอา ได้คนแขกไม่เอา
เออเอาตายมุมิน
ไอ้มุมินนี่เอาใจมุมิน
เออ เออ
ใจชิดกับนบี
อืมตายตามแบบอย่างของนบ
ใจชิดีใจชิดกับนบีแล้วใจในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็
อืม อืมจบ
เออ
อืม
ของดีทั้งหมดอ่ะ
ครับของดีทั้งหมดเลยใช่ดีที่สุดแล้ว
ตายมุมินนะอย่าตายอย่างอื่นนะ
อืมครับ
เออตายอย่างอื่นตายกินหมูกินแม่งกินเหล้ากินยานะ
อืม
ตายมุมินตายคนแขกตายมุมิ
ครับผม ครับ
นเออ
เนี่ยของดีสุดแล้ว
เออ เออ
ลองดูสิ เนี่ย
นี่
อัลลอฮ์อัลลอฮ์ตลอดเวลาเนี่ยรู้สึกตรงนั้นน่ะแล้วอยู่กับเราในหัวใจตลอดเวลาเนี่ย
เรา เออเอาในเดิม
จะคิดอะไรจะคนที่จะมาทำร้ายเราหรือไม่ดีกับเราหรือว่าวงวานเราเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองไปหมดเลย
เออ
มันจะเป็นดีหมดเลย
เออดูในนมาซก็เออเออเนาะ
ไม่แล้วอยู่แถวนี้รู้จักใครมั่งไหมเนี่ยอยู่แถวแถวเนี้ยมีเพื่อนมีอะไรบ้างปะเนี่ย
เออ
ในนี้ไม่มีผมรู้จักแต่ลำในโสรู้จักหลาย
รู้จัก รู้จักเขาไหม
เนาะ
คน
เหรอ
ลำในโสสุหล่อผมรู้จักเยอะ
เขาเป็นเพื่อนธรรมดาเนี่ยเหรอ
เออ ละหมาดก็เออ
ก็เป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยไปเรื่อยอะมุสลิมอ่ะ
เหรอ ถ้าชวนไปเที่ยวบ้านหลานป๋าไปไหม
ได้
ไปไหมไปหาจุนะไหมรามคำแหงหกสิบแปดเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ได้ ได้ ได้ได้ได้ว่างๆไปเนาะ
เรา เราละหมาดสมบูรณ์
ไปหาหลานเขาแล้วจะรู้
ได้ได้
เออ เราละหมาดเรา
ได้เดี๋ยวว่าไป
เขา
ละหมาดสมบูรณ์เขาเราไปวัน
ได้เดี๋ยว
เลี้ยงแมวอยู่สองตัวแฟน
เราไปวันศุกร์
อืม
ไม่มี
เราไปเราไปวันศุกร์นะ เราก็เราเราเราไปวันศุกร์นี่ก็อ่านไปที่ห้านาอะไร
อืม ฟาติฮะห์
เราอย่านึกอย่างอื่นอย่านึกนอกละหมาดนึกอัลลอฮ์กันละกันอัลลอฮ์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 เดินเดินเดินอัลลอฮ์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 ทางเลิกอะไรก็มาสลามาสมบูรณ์
อืม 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 อืมเดือนอัลเลาะห์ อืม อืม
เออ
ที่จริง ที่จริง อัสสลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ มันคือการแผ่ แผ่เมตตาไปใช่ไหมแผ่พลังความแผ่ความรักความเมตตาไปฝั่งด้านโลกซีกโลกจักรวาลฝั่งนี้ใช่ไหมคุณลุง
เออ เออ เออ
แล้วก็หันอีกด้าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อีกด้านนี้ก็คือแผ่ไปซีกโลกซีกจักรวาลฝั่งนี้ใช่ไหม
ได้ เออชาว
แผ่ความรักของอัลเลาะห์ไป
ชาวสวรรค์
ถูก สวรรค์
ขวาชาวขวาสวรรค์
อืม อืม
ของชาติขอโทษเขารอที่ผิดไป
อืม อืม อืม
อย่าอย่าบาละอย่าบาออกนะ
อืม
บานี่อย่าออกนะเพราะหน้าหน้าหน้า
อืม
ก็บรรลัดหน้าอกในกงกีบรรลัดนะ
อืม อืม
บางคนน่ะออกออกไปนี่อ่าเหลียวอะไรไม่จะไม่ใช่ไม่เลิกละหมาดออกไปแล้ว
อืม
นี่คนก็ไม่รู้ เราเราคนก็ไม่รู้แล้ว
อืม อืม
อยู่กงกง กุมบารามาตุลลอไม่ไปมา
อ๋อ ไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปเลย
ตรงนิ่งเนาะ เออเออเออ
กงกงอ่ะมาตุลลอ
ถ้าเรา
เอออย่าไปเลยอย่าไป
เองมานี่นะ
อืม
เอาลงมาเอามาเอา
ตัวเองต้องโทรหาเขา
อืมอืม
เอามากลับที่เก่านะ
ก่อน
อืม
โทรหาเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่
เอามากลับที่เก่าแบบอะไร
อืม
อยู่
กุมบาราตุลลอ
ขออัดวิดีโอ
กุมบารามาตุลลอ เดี๋ยวไม่ได้เก่านี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กินบาลัดนี่
อืม
นี่นี่กินบาลัด
ต้องให้นิ่งตรงนี้ใช่ไหม
เออเอามาตรงนี้
แต่ห้าหน้านี่หันนะหันได้นะ
เออเอาหน้าเอาหน้าอย่างเดียว
อ๋อ หน้าอย่างเดียวบ่ากับหน้าอกต้องหันไปหาอัลเลาะห์อืม
เออ เออหันกลับมานี่นะ
เข้าใจแล้ว มันเป็น มันเป็นการรับพลังงาน
เออสวย
พลังงานพลังงานความเมตตาเนี่ย
เออ เออ
บ้านของพระองค์อัลเลาะห์อยู่ที่ที่กิบลัต
บางคน บางคนมองดูเนี่ยไปหมดเลย
เอ อ
เนี่ยอย่างกับวันเนี้ยตัวเองมาเนี่ยเนี่ยเขาได้ยินเสียงเองก็รีบวิ่งลงมาเลย
เอออ้าวอ้าวยังไม่ได้ เดี๋ยวรับเสียใหญ่ เดี๋ยวจะเสีย
อืม
เพราะว่า
ละหมาด
อืม
ถ้าคนนั้นอยู่อ่ะ
เอาบาไปทำไมล่ะเขาบอก
อ๋อ
ถ้าไม่ถ้าคนนั้นอยู่เขาจะมาคอยเปิด
หนังสือเขาบอกกับบาลายกงกินบาลัด
อ๋อ เข้าใจ
เข้าใจยัง
เออ
อืม
ตอนถ้าไม่อยู่เนี่ยตัวเองก็มานะ
เออ
อืม
เองโทรบอกหาเขาก่อนได้
หนังสือบอกบาบา
อืม
ไหมล่ะวันหลังมาเองก็พลาด
บาลายกงกินบาลัด
อืม
มาเดี๋ยวตัวเองเข้าไม่ได้
ไปออกกินบาลัดทำไมล่ะ
อืม
ก็ต้องตัวเองต้องรู้กันนะ
ไม่สมบูรณ์อ่ะ
อืมอืม
ก่อนนะ
บัตรต้นเสียหาย
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวเด้งเข้าบ้าน
อืม
ละหมาดไม่ได้เม็ดไม่ได้เม็ดบัตรเต้นเม็ดในไม่มีนะแต่แกบแต่ก็
ถ้ามันไม่
อืมอืม
รีบ
อืม กลวง
เออ
ไม่มีอัลเลาะห์อยู่ข้างใน
เออ
อิบาดะห์ที่ไม่มีอัลเลาะห์อยู่ข้างใน
เออนี่นั่นเสียนะ
อืมเสียหาย
ละหมาดจริงแต่ละหมาดไม่ได้อะไร
อืม ไม่ได้อะไร
เออ
อืม
เราอย่าไปเรายังคง เนี่ย คงคงอะไรคง
อันเนี้ยนิสัยเหมือนเนี่ยนิสัยนี่เหมือนกันเนี่ยแบบเดียวกันก็คือเขา
อืม
หน้าคนนี้เรา
มาเราก็มาเยี่ยม
ครับ
ว่า ใจโมมิน
อืม
ใจคิดกับนบี
ครับ
แต่หนทางของเรา
อืม ครับ
เป็นอะไรไหมถ้าชวนไปรามคำแหงหกสิบแปด
อยากไป
ไปหาหลานป๋าชื่อมีอยู่มีนี่ฮะนิดะแล้วก็จุดเนี่ย
อยาก อยากไป
บางไปเนี่ยนะเขาต้อนรับเลยนะ
อยากไป
แล้วเขาจะตักข้าวให้บางกินเลย
เออ
อยากไป อยากรู้จัก
เออมุสลิมเราไปรักกัน
อืมเขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยอ่ะ
อืม
มุสลิมเราไปรักกันชาวสวรรค์
อืมรักกัน
วะตาซิมูบิฮับบิมละ
อืม ชาวโซ
วะตาซิมูบิฮับบิมละแปลว่าให้รักกัน
อืม อืม รักกัน อืม
เอออย่าจะพระเรากูอย่าแตกแยกกัน
อืม อยากจะแยกกัน
เอออย่าแตกแยกกันวะตาซิมูบิฮับบิมละ
อืม
อืม
เออรักกัน
อืม
ชาวสวรรค์
อืม ต้องรักกันอืม
รักกัน
อืม
อย่าจะพระเรากูอย่าแตกแยกกัน
อืม ครับ อืม
อย่าอย่ามองกันอย่าเหยียบหยามกันจนคนรวยอย่ามองดูถูกกัน
อืม อืม
เจอก็ให้ทักกัน
อืม
แล้วยกมือที่เฉยก็ยังได้แล้ว
อืม ถ้าผิดใจกันก็ให้อภัยกันเนาะ
เออ
ให้ให้
ขอโทษกันเขาห้ามกัน
อืม ขอมาอัปกัน อืม ให้อภัยกัน
ว่าจะซิมูแบบนี้นะ
อืม
เราบอกให้รักกัน
อืม
รักกัน
อืม
แล้วเขาย้ำอีกย้ำว่าไงอย่าจะพระเรากูอย่าแตกแยกกันนะ
อืมอืม
เออ ให้รักกันแบบไหนรักแบบใส่โซ่โซ่ผูกกันอย่างเงี้ย
อืมคล้องกันน่ะ อ
เอือโซ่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 
มอืม แยกกันไม่ออก
รักกัน แยกกันไม่ออกอ่ะ
อืม อืม อืม
รอ
อืม
แต่ว่าแกคุยเยอะแกก็เหนื่อยก็พักก่อน
อืม แม่พักก่อนนะ
เออพักก่อน
จับจับมือจับลึกๆได้บุญหน่อย
อืม
จับมือกันนะจับลึกๆอย่าจับตื้นๆบางคนจับ
อืม อืม อืม
ป๋าก็พักก่อนเลยนะ
ตื้นๆไม่ได้ดี
อืม
ถ้าป๋า
มันไม่
อืม
พูดเยอะป๋าก็พักก่อน
ดีไม่สวยงาม
อืม
แต่แต่เนี้ย จับมือนี่
ครับอืม อืม
จับมือเอามือมาดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พักไอ้ตรงนั้นก่อนก็ได้
นี่มานี่ดิแต่อย่างเงี้ยไม่ดีหรอก
อืม อืมอืมอืม
ไม่เอา
อืม อืม
จับลึกๆหน่อยเออจับลึกๆหน่อย
อืม
จับแบบคุณนะ
อืม
อ่า
เออเออเออ เอาเอาขอบใจอุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วเมื่อไหร่จะมาอีกล่ะ
ครับครับผม
เออ
หือ
เมื่อไหร่จะมาเยี่ยม
เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
เออมา
อืม
อัลเลาะห์จัดสรร
เรื่อยๆ
อยากมาเดี๋ยวก็มา
จ้ะ
เออ
ครับ
รอ